ครับผมช่างหนูครับเจอแล้วครับวันนี้ก็ จะมาบอกวิธี การใส่แผงร้อนหรือคอยล์ร้อนของตู้เย็น อันนี้ของตู้เย็นซันโยนะครับ อ่าเพราะว่าผมเช็คดูแล้วว่าเอาแรงดัน ดันจากแคปทิวเนี่ยดันมาถึงท่อร้อนคอยล์ร้อนเนี่ยดันดันเสียงรั่วด้านข้างนี้ครับผมสาเหตุที่มันรั่ว นี่ครับที่มันรั่วอยู่นี่เลยครับนี่มันเขาบอกว่ามันจะเย็นได้เต็มที่กับสี่ห้าวันหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับมันรั่ว ก็ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะรุ่นนี้มันไม่มีตัวตัดไม่มีตัดย้ายย้ายท่อแผงได้ไม่มีครับผมมันอาจจะรุ่น น่าแต่เก่าหรืออาจเขาอาจจะ ก็ไม่น่าเราดูแล้วไม่มีครับผมเขาอาจจะมันมีท่อเดียว เราก็ต้องทำการเปลี่ยนใส่คอยล์ร้อน อ่านี่ครับ ผมจะใส่ไปเลย คอยล์ร้อนหรือบางคนก็เรียกว่าแผงร้อนนะครับ อย่างง่ายๆ เดี๋ยว จับระดับดูก่อนพอคร่าวๆ กึ่งกลางตรงนี้ เอาหนึ่งตัวก่อน อ่าเจาะไปเลยครับ มันเจาะไม่ยาก ใส่ไปก่อนเลย มันก็ค่อนข้างจะหลายปีแล้วครับเปลี่ยนตัวนี้ มันรั่วซึมของท่อ นิดหน่อยมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน เขาบอกว่าไปทำมาแล้วก็ มันอยู่ได้อาทิตย์กว่า ออกกำลังกันสักหน่อย มันเป็นบอกถึงการที่เราเห็นได้เลยว่าด้านข้างมัน มีรอยผุอย่างนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มันเป็นรอยซึมของน้ำยาออกมาสนิมเลยขึ้นออกมา อาการมันฟ้อง นะครับ มัน มันเป็นแผ่น บางๆมันก็ไม่หนาก็ทะลุได้ง่าย นี่ครับเรา จัดเก็บ เข้ามาอันนี้ครับแผงง่ายๆคือของนี่ครับท่อลมออก เรียกกันแบบลูกทุ่งๆคือ ท่อของคอมที่ลมออก นี่ใส่วนไปนี่ การความชัวร์แล้วก็ จะล้างสักหน่อยก็ได้ครับผมแต่ตัวนี้ผมถอดแผงเพิ่งถอดมาจากแผงที่ใช้งานมาได้ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ถ้า จะล้างหน่อยก็จะดีครับ ผมไปถอดมาจากตู้ผุอยู่ครับที่เขาใช้งานอยู่ ถ้าทิ้งไว้นานไม่ได้ครับทิ้งไว้นานต้องล้างครับผม ถ่างท่อสักหน่อยครับผมมันไอ้ท่อนู้นมันเล็กนี่มันใหญ่ นี่ครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเชื่อมแล้วเราค่อย ยัดเข้าไปด้านใน นี่ครับกล่องแคปทิว ถ้าเพื่อความชัวร์ก็ เปลี่ยนได้ก็ดีแต่ผมจะทำขั้นตอนให้เข้าใจง่ายๆครับผม นี่เขาใช้อยู่ก็น่าจะไม่มีปัญหาน่าจะยังไม่สกปรกอะไร นี่ครับ ก็มาเข้ากับอีกเส้นหนึ่ง ของแผงที่ว่า เป่าปูดวนเข้ามานี่มันจะออกมานี่ วิเคราะห์หลักการดูง่ายๆครับ เก็บให้ดีหน่อยครับขึ้นมานี่ มันจะตึงไหม เดี๋ยวเชื่อมก่อนดีกว่า อ่า เชื่อมก่อนเลยครับแล้วค่อยจัด ใช้ไฟพอดีพอดี ที่ออกก่อน เพราะว่ามันไม่เป็นไรครับผมขั้นตอนนี้มันเพราะว่าน้ำยาไม่มีแล้วล่ะ ลองสักหน่อยครับเดี๋ยวเกิดการย่น คราวนี้เราจะมาไล่ระบบ บางเก็บ เก็บครับ นี่ น้ำมันครับรอให้หยดออกให้หมดก่อน นี่คือการไล่ระบบ แหมครับมันตกค้างอยู่ พอน้ำมันมันขึ้น มันคือการรั่วถ้ารั่วซึมเมื่อไหร่อ่ะของมันพวกตู้เย็นนะครับน้ำมันด้านคอมมันจะขึ้นไป บนช่องฟิตลงมา มันหมุนเป็นระบบหมุนเวียนครับ ต้องไล่ออกให้หมดครับ อ่าครับต้องต้องไล่ออกให้หมด แต่ถามว่าน้ำมันออก แค่นี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเติมครับผมเพราะว่าสีน้ำมันยังใช้ได้อยู่ไม่ถึงขนาดว่ายุบหายไปเลยไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับมือมันตกค้างตามท่อนี้ ที่มันวนในช่องฟิตครับผมบีบออก ถ้าจะให้ คือผมไม่ใช่ให้ทำตามตลอดครับผมขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ย ถ้าถ้าล้างได้อะจะดีมากครับ จะจะ เพื่อความชัวร์ แต่นี่ผมดูแล้ว ลักษณะแบบนี้แน่นอนครับใช้ได้ อ่าต้องออกให้หมดครับ น้ำมันเหมือนก็ล้างท่อไปในตัวเลยเพราะกลับใดตู้เย็นเนี่ยถ้ามันมี อาการซึมอะน้ำมันจะขึ้นครับถ้ามีรอยรั่วหรือไม่ก็ขั้นตอนผมมีทำใน ใน YouTube ไปแล้วครับผมมันมีอยู่ครับของช่างหนูวิเศษแหละวิธีการล้างครับผมมีอยู่ครับไปไปดูได้เลยครับมีหมดนะครับทางร้านระบบเติมน้ำยา เปิดดูได้เลยครับก็เนี่ยสรุปแล้วก็เนี่ย ถ้าไล่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มีปัญหาอะไรก็เติมน้ำยาได้เลยครับผมอ่า ก็ นี่ทางหนูก็ มาชี้แนะเรื่อง การต่อ ติดแผงต่ออย่างไรอย่างไรก็ครับผมก็ต่อจาก ท่อนี้ก็ต่อดูนี่ที่ต่อต่อจากคอยล์ร้อนเนี่ยเข้ามาท่อนี้เลย บนนี้จะเข้าจาก จากท่อซีออกเข้ากองเลเออร์เข้าแคปทิว ก็แค่นี้แหละครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมง่ายๆ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ช่างหนูขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่างหนูด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับครับผม เดี๋ยวก็เติมน้ำยาได้เลย